สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดคลองเขื่อนนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณซุ้มทางเข้านะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปบริเวณวัดกันนะครับ บริเวณสองข้างทางที่เราจะเดินทางเข้าไปนี้นะครับเป็นสวนมะม่วงและเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็ มีบ้านพี่น้องประชาชนเป็นช่วงๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันเลยนะครับ ครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปที่วิหารหลวงพ่อรอดกันนะครับ สำหรับวัดคลองเขื่อนนี้มีดีมากมายเลยครับท่านผู้ชมติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับเพราะว่าวัดคลองเขื่อนนี้หรือว่าวัดโพมุตตารามนี้เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งครับ อยู่ติดลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะครับ สมัยก่อนก็จะมีแต่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาวัดก็จะมาทางเรือกันนะครับ เวลามาทีก็จอดเรือกันเป็นแพเต็มหน้าวัดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณภายนอกของวิหารนะครับนี่แหละครับคือวิหารหลวงพ่อรอดและหลวงพ่ออยู่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในวิหารกันครับ แล้วก็สำหรับในวิหารนี้มีพระพุทธรูปมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมกันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากราบขอพรกับหลวงพ่อรอดและหลวงพ่ออยู่นะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมื่อในอดีตนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรอดนี้เมื่อในอดีตเป็นพระเกจิชื่อดังที่สุดนะครับ ใครๆก็รู้จัก ถ้าใครมีหลวงพ่อรอดไว้ในใจแล้วรับรองว่าชีวิตนี้ดีแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ศาลาโบราณนะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ข้างล่างโบราณแต่ข้างบนมุงหลังคาใหม่นะครับเพราะว่า ได้รับการดูแลปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับเพราะว่ามันเก่าแก่จัด ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยังหลงเหลือที่เก่าๆให้เห็นอยู่เดี๋ยวช่วงท้ายๆรายการเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมกุฏิโบราณนะครับเก่าแก่เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณวิหารหลวงพ่อรอดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือนั่นหลวงพ่อรอดนะครับด้านขวามือนี้ก็คือหลวงพ่ออยู่ แล้วก็ตรงกลางก็เป็น พระพุทธองค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อรอดและหลวงพ่ออยู่และพระพุทธองค์กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ ครับช่วงนี้เราขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ขอพรขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญนะครับขอให้รุ่งเรืองในชีวิตจะทำสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความปรารถนานะครับ ถ้าเราไปขอให้เป็นเศรษฐีถ้าเราไม่จากทำมาหากินมันก็ไม่เป็นหรอกครับท่านผู้ชมนะครับมิฉะนั้นเราขอสิ่งที่เรามันเป็นไปได้นะครับขอโชคขอลาภเราก็ขอไปถ้าหากว่าบุญมีนะครับวาสนาส่งเราก็อาจจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะครับมิฉะนั้นชีวิตประจำวันของพวกเราก็ต้องทำมาหากินกันไปนะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่วิหารหลวงพ่อรอดนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรอดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะด้นประวัติเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราพอจะเล่าได้สักนิดหน่อยนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ หลวงพ่อรอดเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด7คนนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวหลวงพ่อรอดนี่ก็เป็นคนที่3นะครับ เมื่อได้อายุ ครบบรรพชาก็หมายความว่าอายุ20ครบบวชหลวงพ่อรอดก็ได้ไปบวชที่วัดของที่วัดบ้านกล้วยนะครับ ไปบวชที่วัดบ้านกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้น นะครับท่านก็ได้ไปร่ำเรียนวิชาวิทยาคมวิชาอาคมที่นู่นจังหวัดนครนายกนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเรียนจบศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ทำต่างๆจบนะครับแล้วท่านก็ เดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่วัดโพอำเภอบางคล้านะครับ ต่อมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มีญาติโยมในหมู่บ้านนะครับ ก็ไปนิมนต์ท่านกลับมาจำพรรษาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดคลองเขื่อนจนกระทั่งท่านละสังขารนะครับ มรณภาพไป สำหรับส่วนตัวหลวงพ่อรอดนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนมีลูกศิษย์ลูกหานะครับรู้จักเคารพนับถืออย่างมากมายเลยนะครับมีคนเคารพศรัทธาอย่างมากมายเพราะว่าหลวงพ่อรอดเนี่ยสมัยนั้นยุคนั้นนะครับท่านโด่งดังมากเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันปลอดภัยแคล้วคลาดเมตตามหานิยมพ่อค้าแม่ค้าการค้าการขายนี่หลั่งไหลมาหาท่านไม่ขาดสายนะครับ เพราะว่าใครมีผ้ายันหลวงพ่อรอดใครมีกำไลแขนหลวงพ่อรอดมีเสื้อหลวงพ่อรอดเสื้อยันนะครับ แล้วใครมีเหรียญหลวงพ่อรอดบอกได้เลยว่า ดีดีจริงๆนะครับ ตรงนี้ผมขอบอกได้เลยว่าดีจริงๆนะครับถ้าใครมีเหรียญ ตรงนี้เราก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีเหรียญท่านอยู่นะครับแต่เป็น3เกจิอาจารย์ ก็มีหลวงพ่อรอดหลวงพ่อผินหลวงพ่อผลนะครับ มิฉะนั้น เราบอกได้เลยว่า ท่านใดมีเหรียญมีผ้ายันมีกำไลแขนหรือว่ามีเสื้อยันของท่าน รับรองเลยครับ ทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผล ให้รำลึกนึกถึงท่านไว้นะครับ ยามทุกข์ยามยากยามลำบากก็ขอให้รอดพ้นไปด้วยความราบรื่น แล้วสิ่งดีๆมันมาจริงๆนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนนะครับ มาเยี่ยมชมที่วิหารของหลวงพ่อ มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อรอดเป็นที่เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมวิหารพระนะครับมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มีแทบทุกปางเลยครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมเราอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มาที่วัดหลวงพ่อรอดคือมาวัดคลองเขื่อนนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า วัดโพมุตตารามนะครับบางคนจะเรียกว่าวัดคลองเขื่อนแต่ก็อันเดียวกันนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงเป็นสถานที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการทำบุญทางวัดกับทางวัดนะครับต้องการทำบุญก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับเป็นการทำบุญถวายสังฆทานก็ดีนะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็ ติดตามกันมาเลยนะครับ วัดคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับ หลวงพ่อใหญ่หรือว่าหลวงพ่อท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ก็ มีอายุถึง90กว่าแล้วนะครับเพราะว่าหลวงพ่อใหญ่นี้ก็เข้าบรรพชาตั้งแต่อายุ20จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้อายุ90กว่าเกือบ100แล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปัจจุบันนี้ท่านก็ ติดเตียงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานก็ต้องมาคอยเยียวยาดูแลปฐมพยาบาลประคบประหงมกันนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เหนื่อยมามากแล้วนะครับท่านก็ทำเพื่อ เขาเรียกว่าทำเพื่ออะไรสาธารณประโยชน์นะครับ คือให้เป็นประโยชน์กับสาธารณชนมิฉะนั้น พี่น้องสาธุชนที่ ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็ บรรยายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ก็คือรูปหลวงพ่อรอดนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมในวิหารก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิมมีพระพุทธองค์มีกับทุกปางเลยนะครับ ก็เป็นพุทธบูชาไปด้วยกันสำหรับท่านที่ติดตามเราอยู่ในขณะนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอให้ท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อรอดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ สำหรับโบสถ์นี้สวยงามมากเลยนะครับงดงาม สูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม สูงมากๆเลย สำหรับท่านที่ยังไม่มีโอกาสนะครับลองหาโอกาสเดินทางมาที่วัดคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างนี้นะครับเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อรอด แล้วชีวิตท่านจะดีนะครับ หลังจากท่านมีอุปสรรคในชีวิตอย่างมากมายเราขอแนะนำเลยนะครับตามความเชื่อนะครับ ให้ท่านเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อรอด เรื่องราวและสิ่งต่างๆในชีวิตของท่านเราเชื่อเหลือเกินว่า ดีแน่นอนครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชม พระพุทธองค์หรือว่าองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามคลิปเราอยู่เราคิดว่าท่านมีบุญนะครับ ที่ท่านได้เป็นสายบุญร่วมกับเราเดินทางไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมภายนอกนะครับ สถานที่นี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระนะครับมากันทุกวัน เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในคลิปของเราขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็มานะครับมาทำบุญตามวัดเราก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนได้เจอกันทางคลิปของเรานะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆก็พิมพ์กันเข้าไปที่ช่องคมศรีอนันต์สร้อยรัตน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณแม่น้ำบางปะกงนะครับ แม่น้ำนี่กว้างใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำกำลังขึ้นเต็มแม่น้ำเลยนะครับตอนนี้ สำหรับวัดคลองเขื่อนนี้มีดีมากมายเลยครับท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็มาไหว้พระมาทำบุญกันนะครับตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหอระฆังนะครับ หอระฆังนี้สูงวิดเลยนะครับท่านผู้ชมสูงมากเลย ครับเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องอำลาพาจากกันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดกันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณกุฏิโบราณแล้วนะครับเก่ากึกเลยนะครับ100 กว่าปีนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหลังกุฏินะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมว่าเก่าหรือไม่เก่า เอาละครับช่วงนี้เราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสวัสดี